ตอนนี้มาดามสุมาแล้วค่ะ ใครที่คิดว่าหนุ่มชาคริตเนี่ยเขาหงอสีภรรยาแล้วก็บอกเลยว่าคิดถูก เอ๊ะ หรือว่าคิดผิดนะ เอาเป็นว่าตามมาดามสุไปเลยค่ะ
ขึ้นชื่อว่า love ภรรยาเป็นที่หนึ่ง แต่ไงพระเอกสุดหล่อชาคริตแย้มนามของมาดาม ถึงมีข่าวลือออกมาว่าใส่ลีลานายขนมต้มแจกหมัดให้หวานใจสาววุ้นเส้นวิริฒิพา จนเข้าไปนอนหยอดน้ำเกลือที่โรงพยาบาลซะงั้น อุ้ยข่าวแรงขนาดเนี้ยเจ้าตัวว่าไงจ๊ะ
ใช่ผมไล่เตะภรรยาผมเตะภรรยาผมทุกวันเลย ไม่อะก็มันผมว่าการทะเลาะกันทะเลาะกระทบกระทั่งกันบ้าง โอ้โหถึงขั้นแบบว่าเป็นเป็นเป็นนักมวยขนาดนั้นคงคงคงไม่อะครับรักเมียครับรักเมียครับ
จากเสือสิ้นลายกลายเป็นลูกแมวน้อยขนาดเนี้ย แมงเม้าสลายตัวด่วนๆค่ะ